สวัสดีค่ะ Ford Ranger Wildtrak ตาค่ะ ค่ะ วันนี้มาดูตัว Ford Ranger กันนะคะว่าตัวที่อยู่ด้านหลังของตาเนี่ยนะคะ เป็น Ford Ranger Wildtrak นะคะ สีขาวสวยๆอวบๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่ดูกันแล้วนะคะว่ารอบๆคัน ตัว Ford Ranger Wildtrak คันนี้นะคะ ภายนอกก็สวยขนาดไหน ภายในก็สวยมากยิ่งกว่าขนาดนั้นนะคะอ่ะ ค่ะ ด้านหลังนั่งสะดวกสบายนะคะ หรูหรามากมายค่ะสำหรับ Ford Ranger Wildtrak ภายในห้องโดยสารนะคะบุภายในรถนะคะเป็นสีดำทั้งหมดออกแนวสปอร์ตนะคะ สวยเยี่ยม ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจในตัวรถยนต์ Ford Wildtrak ซึ่งเป็นตัวท็อปนะคะ มีทั้งขับเคลื่อน2ล้อและ4ล้อ ค่ะ อย่างเช่นคันนี้ขับเคลื่อน2ล้อนะคะขาวๆอวบๆสวยๆเลยทีเดียวค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจรถยนต์ Ford นะคะ สามารถกริ้งหรือว่า inbox ถามน้องตาได้เลยนะคะ ว่าน้องตาพี่อยากสนใจดูรุ่นนี้หรือว่า test drive รุ่นนี้แค่บอกนะคะ คลิกเดียวค่ะ อีกประมาณไม่นานนักโชว์รูมเราเอาไปเสิร์ฟถึงบ้านเลยค่ะ ค่ะแล้วสำหรับเงื่อนไขและแคมเปญที่จะซื้อคันใหม่นะคะ ลูกค้านะคะดูแคมเปญของแต่ละเดือนได้เลยค่ะ ถ้าอย่างณตอนนี้นะคะ เดือนที่พิเศษสุดๆเลยต้อนรับหน้าฝนนะคะ เอาฟรีดาวกันไปเลยค่ะ Ford Ranger Wildtrak ค่ะฟรี ค่ะ หรือว่าถ้าต้องการนะคะ ดอกเบี้ย 0% นะคะ เอาไปเลยค่ะ 72 เดือนค่ะสำหรับรถยนต์ Ford ตัวนี้นะคะ Wildtrak ค่ะขาวๆอวบๆสวยๆนะคะตามมีให้ 2 คันพิเศษค่ะเดือนนี้ สีขาว 1 คัน และก็สีดำ1คันเกียร์ออโต้นะคะ พิเศษขนาดนี้แล้วนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะกิ้งก้างหากันได้เลยนะคะ แคมเปญของเดือนนี้ลูกค้าไม่พลาดอย่างแน่นอนสำหรับความเป็นพิเศษสำหรับลูกค้าคนพิเศษอย่างคุณค่ะ โอเคค่ะ และอย่าลืมนะคะติดตามนะคะน้องตาด้วยนะคะเซลล์ฟอร์ดอุตรดิตถ์ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวมีอะไรพิเศษพิเศษมานำเสนอตลอดนะคะ คอยดูและชมติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดโทรหากันกิ้งก้างถามข้อมูลได้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ